สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับตากันอีกเช่นเคย กับการอัปเดตข่าวสารประจำวันของสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันที่ 20 กันยายน พศ 2564 นะครับ วันนี้วันจันทร์แหมวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เชื่อว่าแฟนๆหลายคนนะครับ ผมก็ได้ทำงานในวันนี้นะ แล้วก็เริ่มต้นทำงานในสัปดาห์ใหม่ นั่นเองขอให้แฟนๆซิตี้ทุกท่านสู้ๆกับงานที่ทำอยู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีด้วยนั่นเอง แต่ตอนนี้ต้ามีข่าวสารนะครับผมมาอัปเดตให้กับแฟนๆเรือใบสีฟ้าได้รับฟังกันนั่นเอง โดยวันนี้มีเรื่องราวของทางราฮีมสเตอร์ลิงนะครับผมที่มีความสนใจมาจากบาร์เซโลนารวมไปถึงเป๊ปแถลงล่าสุดบอกว่าแข้งเรือใบนั้น มีอาการบาดเจ็บ รวมไปถึงก็มีรายที่ไม่ฟิตด้วยนั่นเองนะครับเพียบเลย แล้วก็ยังมีเรื่องของอัปเดตดูซานวลาโฮวิกนะครับผมในเรื่องสัญญาล่าสุดของเจ้าตัว แล้วก็เรื่องของดิแคนไรส์ที่ตอนนี้ซิตี้ก็ได้จับตากับทางหลายๆสโมสรในพรีเมียร์ลีกอยู่นั่นเองนะครับในดีลของกองกลางตัวรับนั่นเองนะก็นี่เป็นประเด็นทั้งหมดที่ผมจะมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นั่นเองนะครับก่อนอื่นก่อนจะไปฟังข่าวกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตะได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะโอเคก็เริ่มต้น ด้วย เรียกว่าสัปดาห์อันสดใสละกันเนาะ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับแฟนๆซิตี้ทุกๆท่านเลยเราไปเริ่มต้นกันที่ ผลนะครับผมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกของสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เมื่อวานก็มีคู่สำคัญครับของเชลซีกับทางสเปอร์เนาะเชลซีเนี่ยไปเยือนสเปอร์นะแล้วก็โอ้โหบุกไปถล่มไก่คาเล้าเลย3-0นะครับเรียกว่าไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้นนะตอนนี้เป็นทีมที่ผมเรียกได้ว่ามาแรงและ เป็นเต็งหนึ่งอ่ะผมให้เป็นเต็งหนึ่งเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าทีมเชลซีตอนนี้พร้อมมากๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นจ่าฝูงด้วยนั่นเองและเราจะออกไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมในสัปดาห์หน้านั่นเองนะไปอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะครับก็ตอนนี้เชลซีอย่างที่ได้กล่าวไปเป็น จ่าฝูงอยู่นะครับผมแข่ง5ชนะ4เสมอ1มี13คะแนนนั่นเอง แต้มตอนนี้เท่ากับทางลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูแต่ว่าเป็นต่อเรื่องของลูกได้เสียจริงๆเชลซีกับลิเวอร์พูลนั้นลูกได้เสียนี่เท่ากันเลยนะครับผม แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่านับจากอะไรนะ อาจจะเป็น head to head ต่างๆ นั่นเองนะครับแมนซิตี้ของเราตอนนี้นะอยู่ที่ 5 นะ อยู่ที่ 4 ครับผมไบรตันนะฮะไบรตันแข่ง 5 ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับผมผลงานนี่คือยอดเยี่ยมมากๆนะ ของกุนซืออย่างแกรมพอสเตอร์นะครับผมซีซั่นนี้นี่เรียกว่าช่วงต้นนี่เป็นม้าตีนต้นเลยนะครับผมขึ้นมายึดหัวตารางได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์หลายๆคนเลยทีเดียวสำหรับไบรตันนั่นเองนะก็ซิตี้ของเราก็อยู่ที่ 5 มี 10 แต้มนั่นเองนะก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ ต่อมาเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันของทางสโมสรเราที่จะพบกับทีมต่อๆไปนั่นเองนะก็เป็นทาง วีคอม Wanderers นะในคาราบาวคัพเราจะพบ ในคืนวันอังคารที่จะถึงนี้นั่นเองนะวันที่ 22 นะครับผมเวลา 01:45 นะครับผมเตะเวลา 01:45 ตามเวลาประเทศไทย แล้วก็หลังจากนั้นครับผมสุดสัปดาห์นี้นะครับผมจะพบกับเชลซีโดยเราจะออกไปเยือน แล้วก็กลางสัปดาห์หน้านะครับผมเราจะออกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็สุดสัปดาห์หน้านะเราก็จะพบกับลิเวอร์พูลโดยเราออกไปเยือน หนักมากนะเชลซีมาปารีสมาลิเวอร์พูลนะโหหนักจริงๆ แล้วก็ เป็น2สุดท้ายเนี่ยนะครับผมที่อยู่ใน squad ตรงนี้จะเป็นพบกับเบิร์นสลีย์นะครับผม แล้วก็ ทางคลับบรูคซึ่งเราจะออกไปเยือนเช่นเดียวกันนะเรียกได้ว่า จาก 5 แมตช์ จาก 6 แมตช์ตรงนี้เนี่ยนะครับผมเราเนี่ยเล่นเกมเยือนถึง4 แมตช์นะครับผมเล่นในบ้านแค่ 2 แมตช์เท่านั้นนะและคือเกมที่เราไปเยือนนี่เกมหนักทุกเกมนะครับผมเชลซีปารีสลิเวอร์พูลนะคลับบรูกนะโอ้โห บอกเลยว่าเป็น ด่านหฤโหดของแมนซิตี้เลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับโปรแกรมในช่วงนี้นั่นเองก็ขอเอาใจช่วยทัพเรือใบสีฟ้าทุกคนนะครับผมให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมกับตารางการแข่งขันของช่วงนี้ที่หฤโหดซะเหลือเกินนะครับต่อมานะผมเรามาดูเรื่องของ เรื่องที่เป๊ปบอกล่าสุดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บต่างๆของแข้งในทีมเรารวมไปถึงความฟิตต่างๆนะครับผมว่ามีใครพร้อมไม่พร้อมบ้างในเกมวีคอมวันเดอร์แล้วก็เป๊ปเองมีความคิดเห็นอย่างไรในการส่งตัวผู้เล่นลงใน คาราบาวคัพในคืนวันอังคารนี้นั่นเองนะครับโดยกวาร์ดิโอล่านะผมก็กล่าวนะบอกว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะให้โอกาสผู้เล่น จากแมนซิตี้อะคาเดมี่หลายๆคนนะก็คือพร้อมจะให้โอกาสดาวรุ่งหลายๆคนนั่นเองในเกมวันอังคารในคืนวันอังคารที่เราจะพบกับวีคอมวันเดอร์นะครับผมในศึกคาราบาวคัพนั่นเองแล้วก็ เป๊ปยังได้อัปเดตเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของแข้งตัวหลักๆด้วยนะมีทางโรตรีนะครับผมไอมาริกลาปอสจอห์นสโตนโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับผมแล้วก็ทางอิลคายกุนโดกันด้วยนะเป๊ปบอกว่า ทางโรดี้ อามาริกลาป็อก จอห์นสโตน ซินเชนโกนั้นได้รับอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ในรายของอิลคายกุนโดกันนั้นก็จะไม่ลง ทำการแข่งขันในเกมกับวีคอมวันเดอเรอร์สด้วยนะ เป๊ปได้กล่าว detail เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของแต่ละคนบอกว่าโรดี้นั้นมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับผม ไม่ใหญ่มากแต่ผมก็ไม่รู้ว่ากี่วันเพราะว่าหมอเองก็บอกไม่ได้ว่าต้องพักฟื้นกี่วันในรายของโรดรี้นะครับผมจอห์นสโตน ไอมาริกลาป็อก ซินเชนโกนะครับผมก็มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะจอห์นสโตนก็มีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเช่นกัน นะครับผมแล้วก็ โอเล็กซานโดรซินเชนโกนะรู้สึกจะมีปัญหาการบาดเจ็บจากการปะทะนะครับผมอาจจะมีอาการฟกช้ำหรือว่าบาดเจ็บ มาจากการปะทะนั่นเองนะแล้วก็ในรายของทางอาเมริกลาป๊อกนะมีอาการบาดเจ็บในเรื่องของขาหนีบกับสะโพกนะครับ รวมไปถึงอิลคายกุนโดกันนะครับผมก็อาจจะไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรนะแต่ในเกมกับวีคอมที่เป๊ปบอกว่าจะไม่ส่งลงอาจจะเป็นเรื่องของการ rotation แหละเพราะว่าอยากจะพักเอาไว้เจอกับเชลซีนั่นเองนะก็อาจจะพักตัวใหญ่ เรียกว่าผู้เล่นตัวใหญ่ๆผู้เล่นที่เป็นชุดจริงเนี่ยให้มากที่สุดในเกมคืนวันอังคารในคาราบาวคัพนะเนื่องจากจะเก็บผู้เล่นชุดหลักเนี่ยนะไปพบกับเชลซีในสุดสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับนี่เป็นการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องความฟิตแล้วก็อาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมเรานั่นเองนะครับก็โหเจ็บเยอะเหมือนกันนะ ผมว่าที่น่าเป็นห่วงเนี่ยน่าจะเป็นรายของทางจอห์นสโตนอาร์มริกลาป็อกนะฮะแล้วก็ซินเชนโก้เนี่ยน่าจะเจ็บไม่หนักแต่ว่าอาจจะมีฟกช้ำดำเขียวจากการปะทะไปบ้างนะแล้วก็ต้องพักสักนิดหนึ่งในรายของอิลคายกุนโดกันผมว่าไม่น่ามีปัญหาบาดเจ็บแต่น่าจะเป็นเรื่องของ rotation มากกว่านะครับผม ในเกมคาราบาวครับที่เป๊ปบอกว่าจะไม่ส่งลงนั่นเองนะครับต่อมาไปพูดถึงเรื่องของทางราฮีมสเตอร์ลิงนะก็จริงๆเป็นข่าวมาประมาณสักวัน2วันแล้วนะแล้วผมก็รอสรุปก่อนนะแล้วก็ค่อยมาตีข่าวให้กับ มาเล่าให้กับแฟนๆซิตี้ได้ฟังนั่นเองนะครับก็สำหรับทางราฮีมสเตอร์ลิงเอาบทสัมภาษณ์ของเป๊ปก่อนแล้วกันนะเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขาในนัดพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะก็เป๊ปเนี่ยได้บอกว่าในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันนั้นเรามีปัญหากันเล็กน้อยนะผมนั่นก็คือเรื่องที่ราฮีมสเตอร์ลิงนั้นได้บอลไม่มากในแดนหน้านะจริงๆเขาอันตรายเสมอ 5 4 3 2 จริงๆสเตอร์ลิงนั้นเขาอันตรายเสมอและพร้อมที่จะพยายามทำประตูให้ได้นะครับผมเขาเนี่ยคล่องแคล่วมากในแง่ของการเคลื่อนไหวแต่ฟุตบอลนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราทำกระบวนการได้ดีแค่ไหนในการสร้างสรรค์โอกาสและเมื่อมันเกิดขึ้นกองหน้าและปีกของเราจะเล่นได้ดีกว่ารวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวรับของเราด้วยส่วนเรื่องราวของสเตอร์ลิงกับบาร์เซโลนานะก็ล่าสุดผมก็รวบรวมแล้วก็เอามาอัปเดตให้กับแฟนๆได้ฟังนะครับโดยตามการรายงานของสื่ออย่างสปอร์ตในประเทศสเปนนะครับผมก็ได้รายงานว่าบาร์เซโลนานั้นมีความต้องการที่จะเซ็นสัญญากับสเตอร์ลิงในเดือนมกราคมหลังจากล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับ ตัวสเตอร์ลิงเนี่ยในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองนะมีการกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าสเตอร์ลิงนั้นมองว่าบาร์เซโลนานั้นเป็นจุดหมายปลายทางในอุดมคติในอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัวนะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีเวลาลงเล่นเนี่ยมากกว่าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในปัจจุบันที่เขาได้รับบทบาทในทีมนั่นเองนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยภายใต้การคุมทีมของกวาร์ดิโอลาที่ซิตี้นั้นสเตอร์ลิงนั้นอาจจะไม่ได้รับความไว้วางใจในการเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนั่นเองนะครับยังมีการกล่าวว่ามาเตโอ เลมานี่นะครับผมผู้บริหารของทางบาร์เซโลนานั้นได้เดินทางมายังเมืองแมนเชสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อเจรจาทำข้อตกลงกับปีกทีมชาติอังกฤษรายนี้โดยขั้นตอนในตอนนั้นเนี่ยทางบาร์ซ่านั้นเสนอผู้เล่นหลายคนเลยในข้อตกลงแลกเปลี่ยนนะครับผมรวมไปถึงผู้เล่นที่จะมาแลกเปลี่ยนด้วยเนี่ยเป็นเบอร์ใหญ่อย่างอองตวนกริสมันและก็ทางเซอร์จิโรเบโตนะในการยืมตัวจากแมนซิตี้นั่นเองแต่ว่าตอนนั้นแมนซิตี้นะไม่ต้องการที่จะทำข้อตกลงในสัญญาแบบนั้นนะครับผมเลยล้มดีลกันไปแต่ก็ว่ากันว่าสเตอร์ลิงนั้นเคยถูกมองว่า อยู่ในสถานะที่ไม่สามารถแตะต้องได้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองแต่เนื่องจากฟอร์มของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมาเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่ค่อยได้เลือกใช้งานเขาตามที่ผมได้กล่าวไปนั่นเองก็ทำให้สเตอร์ลิงนั้นอาจจะมองหาทางออกให้กับตัวเองโดยการย้ายไปบาร์เซโลนาในอนาคตก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าตามการรายงานนั้นก็ได้อัปเดตด้วยว่าสถานการณ์การเงินของบาร์เซโลนาปัจจุบันอาจจะเป็นอุปสรรคเนื่องจากผู้เล่นหลายคนนั้นก็ต้องลดค่าจ้างลดค่าเหนื่อยลงไปใช่ไหมครับผมแล้วก็สเตอร์ลิงนั้นเป็นผู้เล่นคนหนึ่งในทีมแมนซิตี้ที่ได้รับค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมก็อาจจะทำให้บาร์ซ่าต้องรับแรงกดดันเรื่องค่าเหนื่อยอีกนั่นเองนะนี่ก็เป็นอุปสรรคของทางบาร์เซโลนาสเตอร์ลิงมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับการออกจากซิตี้นะครับผมในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและบาร์เซโลนาเองก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงนะถ้าสมมติว่าสเตอร์ลิงนั้นล้มเหลวในการคว้าหรือว่าแย่งตำแหน่งตัวจริงกลับมานะครับผมในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในช่วงฤดูกาลนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่สเตอร์ลิงนั้นอาจจะย้ายทีมในตลาดรอบหน้าอาจจะเป็นซัมเมอร์ก็ได้หรือว่าตลาดหน้าหนาวเลยก็ได้นะครับต้องจับตาดูกันให้ดีๆสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงนะจริงๆผมก็เอาใจช่วยเขาแหละนะในฟอร์มการเล่นในสนามเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็ เอาใจช่วยสเตอร์ลิงอยากให้คืนฟอร์มเก่งเหมือนช่วงปีที่เราได้ แชมป์100 แต้มมาเนาะเขาก็โชว์ฟอร์มได้แบบสุดยอดเลยในปีนั้นนะครับก็ ต้องมารอดูกันต่อไปว่าสเตอร์ลิงจะ โชว์ฟอร์มได้ดีมากยิ่งขึ้นไหมนะแล้วก็ยึดตัวจริงได้ไหม รวมไปถึงอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะต้องติดตามกันต่อไป ต่อมาครับผมเป็นเรื่องของทางมิดฟิลด์ตัวรับกันบ้าง คนนี้ก็เคยมีข่าว ผมก็เคยได้รายงานไปแล้ว วันนี้ก็มีกระแสข่าวขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับ โดยข่าวนะครับผมก็ได้ตีข่าวออกมาว่าทางเดแคลน ไรซ์นะครับนั้นจะเป็นตัวเลือกที่ซิตี้จะเสริมเข้ามาในตลาดซัมเมอร์หน้าเพื่อมาเป็นเรียกว่า squad ที่กดดันฟอร์มของโรดรีนั่นเองนะเนื่องจากใน ฤดูกาลหน้านั้นเฟร์นันดินโญ่จะหมดสัญญาแล้วก็อาจจะต้องแยกทางกับสโมสรแล้วนะครับ โดยซิตี้ก็จำเป็นที่จะต้องหามิดฟิลด์ตัวรับนะเป็นตัวแทนเข้ามาเพื่อ เสริมใน squad depth ของทีมให้มีขุมกำลังเชิงลึกที่ดีมากยิ่งขึ้นนะถ้าหากเสียเฟร์นันดินโญ่ไปในฤดูกาลหน้านั่นเอง ตามการรายงานของไซเบอร์นะครับผมเป็นนักข่าวของทาง The Guardian นะบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นกำลังติดตามสถานการณ์ของทางเดแคลน ไรซ์ร่วมกับเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยคาดการณ์ว่าไรซ์นั้นจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า แล้วก็รู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยที่เวสต์แฮมนั้น จะสามารถปฏิเสธข้อเสนอที่มหาศาลตามการรายงานจาก The Guardian นั่นเองนะครับ แล้วก็ทางเดแคลน ไรซ์นะครับผมก็ได้พิสูจน์ตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วทั้งในลีกเองนะแล้วก็การพัฒนาฟอร์มของเขาในช่วงฟุตบอลยูโรด้วยนะที่ผ่านมา แล้วก็นักเตะวัย 22 ปีคนนี้เนี่ยเป็นคนสำคัญเลยก็ว่าได้ในทีมชาติอังกฤษชุดปัจจุบันนั่นเองที่ลุยศึกยูโรแล้วก็ได้เข้าไปในรอบชิงนั่นเองนะครับ แล้วก็เดแคลน ไรซ์นั้นเพิ่งโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเนาะในศึกยูโรปาลีกนะครับผมที่เอาชนะดินาโมซาเกร็บไปได้ 2-0 แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับผมซึ่งนักข่าวอย่างสไตเบิร์กนะครับผมของทางเดอะการ์เดียนเนี่ยบอกว่า ไรซ์นั้นพร้อมที่จะทดสอบตัวเองในระดับสูงที่สุดแล้ว แล้วก็มันอาจจะเป็นการจุดประกายนะครับผมให้สโมสรใหญ่นั้นเคลื่อนไหวอีกครั้งในตลาดซัมเมอร์หน้านั่นเอง โดยตอนนี้เดแคลน ไรซ์มีเรียกว่าสัญญากับเวสต์แฮมเนี่ยถึงปี 2024 นั่นเองนะครับ แล้วก็แฟนบอลทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองมองว่าเดแคลน ไรซ์นั้น เรียกว่าเหมาะสมกับสไตล์ของทีมนะครับผมเหมาะสมกับสไตล์ของโอเล่กุนนาร์โซชา มากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง แต่ว่า ตามการรายงานเนี่ยก็บอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นถ้าหากมอบข้อเสนอที่มหาศาลมากๆให้กับเวสต์แฮมพิจารณา แล้วก็แลกกับการปล่อยตัวไรซ์นะครับผมเข้ามาอยู่ในทีมนั้นอาจจะเป็นการคุ้มค่าก็ได้นะครับผมเพราะว่าจะคว้าตัวเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแข้งพรสวรรค์ที่ มีการเล่นที่เฉียบแหลมที่สุดนะครับผมของทีมชาติอังกฤษเนี่ยมาร่วมทีมเหนือทีมคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก็จับตามองเดแคลน ไรซ์เช่นเดียวกัน นะครับผมก็สรุปว่าตอนนี้เนี่ยมี 3 ทีมเนาะที่จับตามองเดแคลน ไรซ์อยู่นั่นก็คือแมนซิตี้นะครับผมเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปว่า ซัมเมอร์หน้านั้นนะใครจะเข้ามาเป็นตัวแทนเฟอร์นันดินโญ่ที่จะต้องแยกทางกับสโมสรเราแล้วก็จะกลายเป็นตำนานของสโมสรเราอีกหนึ่งคนนั่นเองนะสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนั่นเองนะครับต่อมามาปิดท้ายกันที่ข่าวสุดท้ายข่าวของทางดูซานวลาโฮวิกนั่นเองนะกองหน้าที่ก็อยู่ในข่ายเป้าหมายของทีมเราเช่นเดียวกันนะครับผมตามการรายงานล่าสุดจากสื่อในประเทศอิตาลีนะอย่าง กาเซตตาเดโลสปอร์ตนะครับผมก็บอกว่าฟิออเรนติน่านั้นมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องค่าฉีกสัญญาที่ตอนนี้เนี่ยในสัญญาของดูซานวลาโฮวิกนั้นมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่70ล้านยูโรซึ่งฟิออเรนติน่านั้นรู้สึกว่าค่าฉีกสัญญาแค่70ล้านยูโรนั้นไม่เพียงพอที่จะ เป็นโล่ป้องกันที่จะพยายามที่จะไม่ให้ทีมอื่นนั้นมาฉีกสัญญาดูซานได้นั่นเองนะรู้สึกว่า70ล้านเนี่ยไม่พอต้องเพิ่มแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมมีทางวลาโฮวิกนั้นอยู่ใน list รายชื่อเป้าหมายทางเลือกของพวกเขาในระหว่างการไล่ล่าแฮร์รี่เคน แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วสโมสรแมนซิตี้นั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทัพนั่นเอง โดยขณะเดียวกันท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นก็ได้จับตากองหน้ารายนี้เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นเวลาไทม์ไลน์เดียวกันเพราะว่าซิตี้ก็อยากจะได้แฮร์รี่เคนใช่ไหมสเปอร์ก็มองหาตัวเลือกในกรณีที่เขาอาจจะต้องเสียเคนเขาก็มาจับตาทางดูซานวลาโฮวิกเช่นเดียวกันมีการรายงานว่าทีมจากเมืองฟลอเรนซ์ก็คือฟิออเรนติน่านั้นเสนอข้อตกลงมูลค่า4ล้านยูโรให้กับทางวลาโฮวิกเพื่อให้เขานั้นต่อสัญญากับสโมสรต่อไปอีก3ปีนะผมแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ผู้เล่นยังไม่ได้เซ็นสัญญาใหม่นะแล้วก็มีการรายงานเพิ่มเติมอ้างว่าทางร็อกโคคอมิโซนะผมประธานสโมสรของทางฟิออเรนติน่าเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะอยู่ในอิตาลีเพื่อพยายามโน้มน้าวให้กองหน้าชาวเซอร์เบียรายนี้เนี่ย เสร็จสิ้นข้อตกลงใหม่ในการเซ็นสัญญาใหม่นะครับผมแล้วก็แก้ไขเงื่อนไข ในการปล่อยตัวเขาเนี่ยก่อนที่พักเบรกทีมชาติรอบหน้า จะ เกิดขึ้นนะครับผมก็อยากจะให้กระบวนการสัญญาใหม่เสร็จสิ้นก่อนพักเบรกทีมชาติรอบหน้านั่นเองนะสำหรับประธานสโมสรฟิออเรนติน่า แล้วก็สโมสรนั้นต้องการให้วลาโฮวิกนั้นลงนามนะครับผมในสัญญาใหม่เนี่ยในเส้นตายภายในวันที่31ธันวาคมนี้เท่านั้นแล้วก็ปิดการเจรจาก่อนเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาของดูซานวลาโฮวิกนั่นเองนะครับแม้ว่าแมนซิตี้ตอนนี้เนี่ยจะให้ความสนใจกองหน้ารายนี้ก็ตามแต่ว่าพวกเขานั้นไม่เคยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางฟิออเรนติน่าได้พิจารณานั่นเองนะในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แล้วก็ ทีมของเป๊ปตอนนี้นะต้องบอกว่าเล่นแบบว่าไม่มีกองหน้าธรรมชาตินั่นเองนะทำให้ในตลาดซัมเมอร์หน้าหรือตลาดหน้าหนาวหน้านั้นอาจจะมีความเป็นไปได้ที่แมนซิตี้นั้นจะลงตลาดในเรื่องของกองหน้าแล้วก็การรายงานที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านั้นเนาะที่เคยได้ทำข่าววลาโฮวิกไปบอกว่า เงื่อนไขใหม่ในสัญญาของวลาโฮวิกถ้ามีการเซ็นนะผมจะเป็นการที่ ใส่เงื่อนไขไม่ให้ทีมในเกาโชซีเรียอาอย่างยูเวนตุสเป็นทีมที่จ้องดูซานวลาโฮวิชเช่นกันเนี่ยทางฟิออเรนติน่าจะใส่เงื่อนไขไม่ให้ทีมในเกาโชนั้นสามารถซื้อได้นั่นเองนะครับหวยจะมาตกที่ทีมอื่นๆในลีกอื่น แทนนะอย่างเช่นพรีเมียร์ลีกที่ก็มีหลายทีมจับตามองวลาโฮวิชเช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้แมนซิตี้นั้น ก็มีลุ้นอยู่ในดีลของดูซานวลาโฮวิชนั่นเองนะครับแต่ก็อาจจะต้องไปรอดู ในตอนที่ตลาดเปิดอีกทีหนึ่งว่า แมนซิตี้จะทำยังไงเกี่ยวกับดีลกองหน้านะครับผมจะเป็นตัวเลือกอันดับแรกหรือไม่นะครับผมในการเสริมเข้ามาในตลาดหน้าหนาวหรือว่าจะเสริมแบ็กซ้ายก่อนที่เราก็มีปัญหาเรื่องของเบนจามินเมนดี้เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมารอดูบทบาทของทางบอร์ดบริหารกันว่าจะ ทำงานกันยังไงนะจะปิดจุดไหนก่อนที่เป็นจุดอ่อนของทีมเราในตอนนี้นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นการรายงานล่าสุดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นั่นเองนะครับหวังว่าแฟนๆจะชื่นชอบกันนะก่อนจะจากกันไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ที่ดีให้กับตาได้วันนี้หมดเวลาของตากับ TCityzens เล่นข่าวแมนซิตี้แล้วต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย